จังเลยอ่ะ โอ้ยง่วงนอนจังเลยอ่ะ แต่จะว่าไป ช่วงเนี้ยนะคนที่โรงพยาบาลก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันเลยอะ ตั้งแต่มีคนป่วยเพิ่มมากขึ้นด้วยโรคระบาดที่ไม่มีสาเหตุเนี่ย คนในโรงพยาบาลก็เยอะขึ้นแบบเต็มคาราเบลเลยอะ หมอก็ไม่ค่อยจะมีอะเงินเดือนก็ได้เท่าเดิมด้วย โอ้ย แต่จะว่าไป ตอนนี้ก็ ยังไม่มีคนมาเลยนะ งั้น ขอไปงีบสักหน่อยละกัน
เฮ้ยในที่สุดก็ถึงบ้านของเราสักที
ที่นี่อ่ะโลกมนุษย์ดาวของฉันเอง เป็นไงสวยไหม
นี่น่ะเหรอโลกมนุษย์น่ะ
อืม
ทำไมบรรยากาศที่นี่มันถึง ไม่น่าอยู่เอาซะเลยล่ะ
เฮ้อ ก็มันมีมนุษย์อยู่กลุ่มหนึ่งรู้เท่าไม่ถึงการเดินไปเปิดประตูสู่ศาลฟาโรห์โบราณที่ทำให้โลกใบเนี้ยต้องโดนคำสาป
จริง มนุษย์กลุ่มนั้นนะรู้เท่าไม่ถึงการชะมัดเลย ไม่งั้นโลกของเราก็ไม่คงเป็นแบบ
อืมใช่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ยฉันคงต้องฝากความหวังไว้กับนายแล้วแหละ
ความวงความหวังอะไรกัน ฉันคงช่วยพวกอะไรพวกเธอสองคนมากไม่ได้หรอกนะ
เออแล้วอะไรจะช่วยพวกเราได้ล่ะ
ว่ามาฉันมีนี่ นี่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 
อะไรอะ
อันนี้อันนี้ โอ้ นี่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 รู้ไหมนี่คืออะไร อันเนี้ยนะคือ คืออะไร กล่องวิเศษ
ฮะ
กล่องวิเศษ
กล่องวิเศษ
ใช่ใช่กล่องนี้แหละจะช่วยพวกเธอสองคนแก้ปัญหาสิ่งที่กำลังเจออยู่ได้
แล้วกล่องนี้มันเปิดยังไงเหรอ
กล่องใบนี้มันเปิดยังไง ก็นะวิธีการเปิดกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยเป็นมรดกตกทอดมาจากแม่ของฉันเลยนะ
นี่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 พวกคุณเป็นใครกันอ่ะ นี่แต่งตัวอะไรเนี่ยทำไมพิลึกจังไม่เคยเห็นเลยนะเอ้ยแล้ว อะอะไรเนี่ย ทำไมมัน แปลกๆอ่ะ มันคืออะไรอ่ะเออแต่ช่างมันเถอะช่างมันเถอะตรงนี้จอดไม่ได้
มันไหนนะ เออ
จอดตรงนี้ไม่ได้ต้องไปจอดตรงนู้นตรงนี้จอดไม่ได้
อืม
เออเออเออได้ได้ได้แต่ผมพากล่องไปถึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวไปเรียกรถให้เดี๋ยว
อะไรอ่ะกล่องอะไรเฮ้ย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 มันเริ่มแสงมันแสงมันแสงมันแสงมาเฮ้ยแสงมามันมาเออไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่ได้ทำขอโทษขอโทษไม่ไม่ขอโทษค่ะไม่รู้ไม่เกี่ยวแล้วไปแล้ว
แหละ แหละ แหละ
เฮ้ย รีบวิ่งไปไหนเนี่ย นายนั้นวิ่งเร็วชนะเลยอะ
วิ่งไวกับเดอะแฟลชเนี่ย
อืม เอ้าแล้วนี่เธอเป็นอะไรเนี่ย ทำไมยืนตัวแข็งแบบนี้
ก็อย่างที่พวกเธอสองคนถามไง ว่ากล่องใบนี้อะนะมันเปิดได้ไหมใช่ปะ
อืม
คนที่เปิดกล่องใบนี้ได้อะเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ได้และในสถานการณ์เนี้ยคนที่เปิดได้คือทายาทของพระนางคีโอรา
ฮะ
ฮะทายาทของพระนางคีโอล่า
ทายาทของพระนางคีโอรา
ใช่ใช่
นั่นก็หมายความว่ารบคนเมื่อกี้คือ
ใช่รีบไปสิ
รีบวิ่งรีบวิ่งเถอะ ยายนั่นวิ่งเร็วเหมือนกับ
วิ่งไว
อยู่บนลู่วิ่งเลยอะ
You are now entering a dimension.
นี่เราก็วิ่งตามกันมาไกลมากเลยนะข้ามทั้งคลองข้ามทั้งแม่น้ำอีกนิดเนี่ยก็จะข้ามไปฝั่งลาวแล้วเนี่ย
อืมคิดดูสิเราข้ามมาไกลขนาดนี้แล้วนะยังไม่เจอวี่แววของยามคนนั้นเลยนะ
ใช่ แล้วตั้งแต่ที่เราวิ่งมาเนี่ย ผ่านน้ำผ่านคลอง ก็เจอแต่อะไรแปลกๆตลอดทางเลย พวกเธอสังเกตบ้างไหม
อะไรล่ะที่เธอว่ามันแปลกอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไงที่เราเจอสาวอินเดียจู่จีอยู่กับหนุ่มเกาหลีตั้งหลายคู่ตะโกนบอกรักกันไปตะโกนบอกรักกันมาข้ามคลองที่เราผ่านแถมเส้นทางที่เราผ่านเนี่ยยังมีแม่น้ำลำคลองเยอะมากๆไม่สังเกตกันบ้างเหรอ
ฉันว่านะมันไม่แปลกหรอกมันเป็นการบอกเหตุมากกว่า
การบอกเหตุอะไรเหรอ
อ๋อฉันยังไม่ได้เล่าให้พวกเธอสองคนฟังนะสิ อ่ะงั้นฝากกล่องนี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง ในการทำพิธีเพื่อลบล้างคำสาปของสุสานฟาโรห์โบราณเนี่ย เราต้องปลุกพระนางเคียวร่าขึ้นมา ในการปลุกพระนางเคียวร่าขึ้นมานะ เราต้องใช้ทายาทที่แท้จริง และน้ำจากแหล่งบ้านเกิดของทายาท เรารู้ตัวของทายาทแล้วนี่
แล้วบ้านเกิดเหรอ บ้านเกิดของรปภคนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ไหนกันแน่นะ แต่เท่าที่เราวิ่งมากันแล้วเนี่ย ก็เจอแต่ที่ลุ่มแม่น้ำอืม หรือว่าจะเป็น อ๋อ ภาคอีสานของประเทศไทยไง
ใช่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 ฉันเห็นนะว่าตรงนู้นน่ะนู้นนู่นมีงานวัดอยู่ เราลองไปกันดูไหมเผื่อจะเจออะไรบ้าง
อืมได้สิเผื่อได้ข้อมูลเนาะไปไปวิ่งมา
เฮ้ยรอด้วยสิ
โอ๊ยพี่หนูไม่อยากไปแล้วนะ ดูพี่จับหนูแต่งตัวอะไรเนี่ย
สวยจะตายเนี่ยชุดนี้พี่อุตส่าห์ซื้อมาแพงเลยนะเนี่ย ที่เราใส่ชุดคู่กันเพราะเราเป็นพี่น้อง
โอ๊ยไม่เอาอ่ะหนูกลับนะ
ไปเถอะพี่จะบอกให้ว่าที่นู่นน่ะ มีทั้งชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน ยิงปืนปาเป้าก็มีอาหารก็เพียบเลย เป็นไงหิวแล้วละสิพี่รู้นะ ไปกันไหม
พี่ไม่โกหกหนูนะ
ไม่โกหกแน่นอน
อืมก็ได้ไปก็ได้
โห
งานวัดที่นี่สวยมากเลยอ่ะ มีอะไรให้เล่นหลายอย่างด้วย ดูสิ ตรงนั้นชิงช้าสวรรค์ก็มี ยิงปืนก็มี
ไม่รอกันเลยนะพวกเธออะ ก็เธอมาช้าเองให้ฉันทำไงล่ะ
แล้วนี่ไปเล่นอะไรกันมาหรือยัง
เพิ่งไปเล่นปาโป่งมาน่ะ
สนุกไหม
สนุกสิ
กระเป๋าตังค์พี่หายไปไหนอ่ะ
ที่เนี่ยมีอะไรน่ากินหลายอย่างเลยเนาะห้องอยู่ห้องนอนยังน่ากินเลยอ่ะ กินอะไรกันมายัง
อืมฉันน่ะไปกินสายไหมร้านนู้นมา อร่อยมาก
โหอยากไปกินด้วยเลย
แล้วเธอล่ะ ฉันอะยังไม่ทันได้กินยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยอะมัวแต่ไปดูเด็กบางแคลงโขงอะสิมืออ่อนอ่อนหน้าตาก็สวยชุดก็น่ารักอะ
ชุดน่ะคงเช่ามาจากที่เดียวกับฉันละมั้งสวยอย่างนี้สิ
ใช่ เอ้ยเนี่ยจะว่าไปเดี๋ยวเราไปกินส้มตำร้านนู้นกันไหมเห็นเขาบอกว่าอร่อย
ไปกันไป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 
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยจริงว่ะเฮ้ย
เรียนด้วยกัน
สบายดีมากคิดถึง
เออ
โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย สวย
ใช่ไหมหนูโตขึ้นแล้วก็สวยขึ้นมากเลยใช่ไหม
ยังไม่เจอกลุ่มมนุษย์เลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยจะว่าไปเดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันไหม
เออจริงด้วยหิวมากเลย
ร้านนู้นน่ะอร่อยนะ ไปกันเลย
ไปกันไหม
อยากได้ได้เลยอ่ะ อุ๊ยใครอ่ะ
คือว่าเรามาตามหาคนคนนึงอะค่ะ คนที่เขามีสองหูสองตา มีอะไรอีกนะหนึ่งจมูก แล้วก็หนึ่งปากอะค่ะ รู้จักปะคะ
คือคุณกำลังจะตามหาคนที่มีสองหู
ใช่
สองตา หนึ่งจมูก หนึ่งปาก
ใช่
โอ๊ย ถ้าจะมาให้ฉันแบบนี้ฉันตามหาให้ไม่ได้นะใครๆเขาก็มีกันหมดเลย
อ๋อ ผมจำได้แล้ว คนที่เขามีไฟสีแดงๆอยู่ตรงกลางหน้าผากค่ะ
อ๋อ ป้าแจ๋วเหรอ
ฉันน่ะรู้จักไอ้คนนี้อย่างดีเลยล่ะ เขาอะชอบมาช่วยฉันตั้งแต่แต่ก่อนแล้ว เวลาฉันลำบากนะก็ช่วยฉันตลอดเลย
โหแสดงว่าเขาเป็นคนแถวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ยายคนนั้นน่ะอยู่ปากใต้นู่นแค่ชอบมาวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละ ใช่ใช่ใช่แล้วเนี่ยรู้ไหมทุกครั้งที่เขาจัดงานแถวแม่น้ำลำคลอง ก้าวแรกที่ฉันเดินเข้าไปในงานก็น่าจะเป็นป้าแจ๋วนี่แหละที่ฉันเจอ แล้วเนี่ยพวกเธอรู้ไหมเมื่อวานเนี้ยฉันอะไปงานล่องเรือมาด้วยก้าวแรกที่ฉันเจอเดินเข้าไปรู้ไหมฉันเจอใคร
ใครอะ
ป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วเหรอ
ถูกต้องกำลังช่วยงานตรงนู้นทีตรงนี้ที
แสดงว่า
ป้าแจ๋วอ่ะเขาชอบเดินไปที่ที่มีน้ำแล้วก็เช่นการแข่งเรือใบหรือการแข่งเรือพาย
ใช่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 แสดงว่าเราต้องไปหาที่ใต้เหรอ เออขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอไปก่อนนะคะ
เที่ยวกันสนุกนะคะ
เออไปเถอะ
ไปก็ก็อยู่แล้วอยู่แล้ว
เฮ้ยฉันอยากกินปลาโป่ง
ฟังฟังแน่ๆเลยอะ แต่ไม่เป็นไร เรามีนี่ยาดมตาโปยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
เหนื่อยเราไม่เจอสักทีเลยอะ
รปภคนนั้นอยู่ที่ไหนกันนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยนั่นคน คนขอโทษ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 
ไม่ใช่นะคะ
เฮ้ยใจเย็นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาใจเย็นก่อนพวกเราอ่ะไม่ได้มาค่าเสียหายคุณแต่ว่า พวกเราอ่ะมีเรื่องสำคัญจะบอก
ฮะ เรื่องสำคัญจะมาบอก
ใช่เรื่องสำคัญมากๆด้วยมานี่มานี่เดี๋ยวพวกเราจะบอก
ฮะ ฉันเนี่ยนะทายาทของพระนางคีโอรา
ใช่
ผู้ที่จะสามารถช่วยโลกนี้ได้
ถูกต้อง
ฮะ แต่ ถึงฉันจะเป็นทายาทแล้ว เกี่ยวอะไรอ่ะ ฉันทำอะไรได้บ้าง
มันไม่เกินความสามารถของเธอหรอก เพียงแค่เธอนะ บอกบ้านเกิดของเธอที่แท้จริงอะมา แล้วพวกเราทั้งหมดเนี่ยจะได้ไปที่นั่นเพื่อไปทำพิธี
ใช่ แล้วเราก็จะเอาน้ำจากแหล่งน้ำสำคัญที่บ้านของเธอมาทำพิธีเพื่อปลุกพระนางเคียวล่าขึ้นมาไง
แล้วพิธีเนี่ยนะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะสามารถทำมันได้
ใช่ มีแค่เธอคนเดียวเลย
อืมฉันน่ะนะโตมากับ แม่น้ำที่สำคัญทั่วประเทศไทยและแต่ละแม่น้ำก็มีความสำคัญที่แตกต่างกัน แต่จะว่าไป พ่อของฉันก็เคยบอกฉันนะว่า ฉันน่ะโตมาที่ แม่น้ำ ชื่ออะไรนะ แม่น้ำไนล์ ประเทศอียิปต์ปะ เออใช่น่าจะแม่น้ำไนล์ประเทศอียิปต์อะ
ฮะประเทศอียิปต์
ใช่
ต้องไปที่อียิปต์เลยเหรอ
อียิปต์
ไม่รู้น่าจะ
งั้น
เรารีบไปกันก่อนเนาะเดี๋ยวทำพิธีไม่ทันไป
ไปปะ
เออเออไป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 
อะไร วันนี้อ่ะอารมณ์ดีตั้งแต่เช้าเลยมีอะไรอ่ะ ฉันอะเมื่อเช้าฉันไปตรวจมาแล้ว เอ ที เค ของฉันอะขึ้นหนึ่งขีดแล้วยังไงล่ะ
อ๋อ รูปรูปรูปนี้ อ๋อจะบอกเลยนะว่าไม่อยากจะพูดอ่ะแต่ฉันก็หนึ่งขีดแล้วเหมือนกัน
ขอโทษนะคะไม่ใช่แค่พวกเธอสองคนนะที่หนึ่งขีดฉันก็หนึ่งขีดแล้วค่ะ
ฉันก็หายแล้วจ้า
งั้นถ้าทุกคนหายแล้วก็แปลว่าคำสาปของสุสานฟาโรห์โบราณถูกลบล้างแล้วดิ
เออเฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าไปนะตอนตรวจเนี่ยเจ็บจมูกมากเลย
อันนี้จริงมาก
เจ็บแบบสุด
ใช่
แต่ว่านะยังไงอ่ะเรา
เราต้องขอบคุณพระนางคลีโอรามากเลยนะเนี่ย ไม่งั้นพวกเราเนี่ยคงแย่ไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องขอโทษหรือเปล่า
เพราะพวกเราอ่ะเป็นสาเหตุของเรื่องนี้เลยนะ
ก็จริง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่นั่นคุณมนุษย์อวกาศคุณมนุษย์ต่างดาว
เราทุกคนอ่ะมีสิ่งที่ผิดพลาดนั้นแหละอย่าไปคิดมากเลย
เรื่องมันผ่านมาแล้วอ่ะอย่าให้เกิดขึ้นอีกรอบก็แล้วกัน
ยังไงพวกเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ ถ้าเราไม่ได้พวกคุณทุกคนพวกเราแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม จะว่าไปแล้วนะ ในเมื่อที่พวกคุณได้ช่วยเราเอาไว้เนี่ย เราก็อยากจะตอบแทนโดยการไปส่งคุณที่ยานไง
ไม่ได้สิ จะบอกให้ฟังนะฉันเพิ่งไปซื้อยานมาใหม่เลยก่อนจะมาเนี่ย
ยานคัน
โอ้ my god ยานใหญ่มาก
ก็นะธรรมดายานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดไม่ต้องพึ่งเบนซินไม่ต้องพึ่งดีเซลอะไรเลยเป็นไงล่ะสุดยอดปะล่ะ
โอ้โห ยานใหญ่ไม่พอแถมไฮเทคสุดๆเลย
ใช่ปะ
ทันสมัยมากอะทุกคนอึ้ง
ถึงเวลาที่ฉันต้องกลับดาวจริงๆแล้ว ฉันไปก่อนนะทุกคน
อืมเดินทางดี
เดินทาง
โอ้โหชุดอลังการมาก
สวยมากค่ะ
คนที่ขาดแคลนมากเลยนะเนี่ยโอ้โห
สวยมากเลยสวยทุกคนเลยค่ะ
ลำลำดับถัดไป ลำดับถัดไปนะคะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าหญิงค่ะ
โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ละชุดนี่ไม่แพ้กันเลยนะคะเนี่ย
ชุด งานมากๆเลย แต่ไม่ให้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่ทำให้พวกเขาเนี่ย
ใช่ ทำให้เรื่องเราเนี่ยสนุกขึ้น
ใช่ทำให้เรื่องของเราเนี่ยสนุกขึ้นเลยค่ะ
สวยทุกคนเลย
แต่ละคนก็คือชุดจัดเต็มโอ้จัดเต็มมาก
โอ้ จัดเต็มมากสวยมากเลย
สวยหล่อกันทุกคนเลย โอ้ชุดนี่แบบอลังการทุกคนเลยเนาะ ใช่ สวยมากค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทีมคณาจารย์ผู้ควบคุมการแสดงในฝ่ายต่างๆค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ โอ้โห สวยมาเลย สวยหล่อจริงๆเลยค่ะ สวยมากทุกคนเลยค่ะ หล่อด้วย ก็คือถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยงานเราก็ไม่ได้ออกแบบขนาดนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะ
และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารโรงเรียนและสมาคมผู้ปกครองและครูค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สุดยอด และในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนพดลกองเสียง ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมขอเรียนเชิญค่ะ